สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA นะคะ วันนี้มาแปลกหน่อยหนึ่งเนื่องจากว่าเพียขอเวลาทำคลิปไปด้วย แล้วก็เช็คสต็อกสินค้าไปด้วยหลายคนเห็นแต่เพียเปิดกล่องแต่ยังไม่รู้ว่าหลังจากเปิดกล่องแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไร คือเราจะต้องเช็คสินค้าค่ะ เรียบร้อยไหม ตรงกับทางที่พี่สาวที่อเมริกาส่งมาหรือเปล่า ขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะ เราเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าก็ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนี่ค่ะ ใบนี้เป็น phone wallet นะคะ เพื่อนๆลาย C ซึ่งเป็น signature มาพร้อมกับสายคล้องมือ รุ่นนี้สายคล้องมือไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ต่างกับกระเป๋าสตางค์แบบซิปรอบที่สายสามารถถอดได้ ด้านหลังค่ะ Material เป็นสีสแตนเลสหรือสีทองนะคะ มีช่องซิปอยู่ 1 ช่องนี่ค่ะ ช่องซิปคุณใส่เศษสตางค์ได้ มาดูภายในค่ะ ภายในของเขาเป็นสีดำ ตรงนี้ไม่มีช่องนะคะ ด้านนี้ไม่มีช่อง มีช่องให้คุณได้ใส่บัตรอยู่ตรงนี้ 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 5 6 รวมทั้งช่องที่ใส่ ID card เป็น 7 ช่องค่ะ ด้านนี้คือช่องสำหรับการใส่โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวพี่ลองให้คุณดูเลย ตัวนี้เป็น iPhone เคสธรรมดานะคะ เคสไม่ได้หนามาก ตัวนี้เป็น iPhone รุ่นเก่าคือ iPhone 7 สบายๆค่ะ ตั้งแต่ที่ทำ phone wallet มารุ่นนี้ค่ะ ที่ใส่ iPhone ได้โดยแบบมีพื้นที่ เพราะปกติพี่เจอมาแต่ phone wallet แล้วมันเล็ก เรียบร้อยค่ะ ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ได้ คล้องมือได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ เราทำคลิปกันแบบง่ายๆ อยากให้ทุกคนได้เห็นทุกขั้นตอนของการนำสินค้าเข้ามาว่าเรานำสินค้าเข้ามาจริงๆ แล้วมีสินค้าอยู่จริงๆ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ